เอา เบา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  ไปแล้วครับเฮ้ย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 เกิดความวุ่นวายแล้วครับครับผม
ไม่รู้ใครจะไปก่อนกันนะครับเนี่ยหันหน้ามาเลยครับ
ครับผม
คุณพ่อดาวเนี่ย
ขอบคุณคุณแม่นิต้านะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มีความเมตตา
เริ่มแล้ว
ความรักความเมตตา
กัดไป
มาเลยเอา ของป้าอ้วนด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ก็ มีการชุมนุมอะไรกันนะครับ นี่เมื่อกี้ก็ไม่ใช่เสียมิ่งนะครับเสียมิ่งของเรานอนอยู่นี่ครับ นี่ก็คือ แก้วตาครับ นี่น้องแก้วตา วันนี้ก็มาเล่นกับ น้องมิ่งครับแก้วตาครับมาเล่นกับน้องมิ่ง นี้ มีเรื่องอะไรกันครับ
วิ่งหางชี้เลยครับเนี่ย
ถึง มาเล่นนะครับผม
ตอนเล่นน้ำในสระน้ำกับพี่นกเขาน่ะ
ดูครับ มีเรื่องอะไร
โอ้ยหัวหกตกขมำปีกระปองปี
แก้วตาโอ้โหวันนี้ก็มา เล่นกับน้องมิ่งครับหน้าบ้านเลยครับผม
เจ๊แก้วครับเจ๊แก้วเขาเรียกเจ๊แก้วเสียมิ่งเรียกเจ๊แก้ว
ดู กินอ้อย เดี๋ยว ไปแล้วจะไปไหนนะ โอ้ยเรียนไปเสียเนาะ
นี่รอพี่ดาวอยู่นะครับ
นี่ วันนี้ก็
น้องบัวบานคงไม่ได้มา
ร วมดาราครับผม
นอนไม่อยู่นะ
ขาดอีกหนึ่งเชือกมีขาดอีกสองมีดาวกับ บัวบานนะครับตอนนี้ก็
นั่งกับลูกเหมือนกันครับ
ยังไม่มาครับวันนี้ก็น้องแก้วตามาก่อนนะครับผม ดู มาเยี่ยมน้อง แต่ดูน้อง
ไม่ใช่ ผมว่าคนแถวบ้านหรือมั้งเขาไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่เนาะ
ดูเสียมิ่ง ดูมิ่งของเรา
เพราะว่าบ้านเขาปิดเนี่ยไปนะ
ดูมิ่ง
ใส่ไป
มิ่งนอนครับ นอนไม่สนใจใครเลย ดูเจ๊ของเรางงครับพากันมาทำอะไรเนาะคือหลายเถอะวะ มาหาลูกไส้ข่อยเห็นอย่างเนาะนี่ ดูครับเจ๊นี่วันนี้ก็มาดูน้องแก้วตาแทนเสียมิ่งก่อนนะครับผมเสียมิ่งของเรานอนครับ เอานอนแล้ววันนี้ เอา นอนเลย ตัวผู้หรือตัวเมียนี่
แก้วตา
แก้วตาน้องแก้วตาเฮ้ยมาดู
น้องแก้วตาตัวเมียสิคะ
มา
ช้างพังช้างพัง
ช้างพังเนาะ
ครับ
เอ้ยดูครับดู เอ้ย่บนสูงครับบนสูงบนสูง
นี ดูนะ ของแท้ครับของแท้
เอ้ ยนี่ครับ บนสูงครับ ส่วนกำลังหัดอยู่ครับกำลังฝึกอยู่ นี่เฮ้ย เสียมิ่งไม่ตื่นเลยวันนี้มีสาวมาถึงหน้าบ้านเนาะ สาวมาหาไม่ยอมตื่นเลย
โอเคอันนี้นะครับเนาะ
ดูครับ มาแล้ววันนี้ก็มาดูตัว เจ้าบ่าวบ่ ผู้บ่าวมาหาผู้บ่าว หาผู้บ่าวมิ่งเอ้ยผู้บ่าวมิ่งนอนขี้เซาไม่สนใจสาวเลยผู้บ่าวมิ่ง เราไปดูผู้บ่าวมิ่งก่อนครับผม ดูผู้บ่าวมิ่งกับคุณแม่ครับคุณแม่คอยป้องกันไว้คุณแม่เอ้ยสวัสดีจ้า โอ้มันนี่สาวๆมาเยี่ยมบ้านหลายนี่เนาะ มาดูครับผม ดูเจ๊วันนี้มีสาวมาหาเสี่ยมิ่งถึงหน้าบ้านเลยเยอะวันนี้เยอะอีกสักหน่อยน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ เจ๊ของเราห่วงลูกครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมมีเรื่องอะไรนะครับถึง
คุณแม่นิต้าจากอเมริกา
อันนี้ก็มีค่าอาหารครับ เสียงเอ้ยเสียงครับวันนี้ก็มีคุณแม่อะไรนะคุณแม่อะไรนะเจี๊ยบ คุณแม่นิต้าเนาะมอบ ค่าอาหาร ให้ น้องพลายแก้วครับ
ครับผมนี่ครับผม
ขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับผม
เฮียนบนะครับ วันนี้เฮียนบก็
นี่
คุณตาไอ้คุณพ่อก็ให้พักผ่อนอยู่บ้านนะครับก็เพิ่งหายป่วยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ก็
ดู เราไปดูใกล้ๆครับ
ขอให้ทุกท่านนะครับอวยพรให้พวกเรา ครับช้างน้อยทุกเชือก
ไอ้
สุขภาพแข็งแรง
น้องแก้วตาโอ้โหโชว์ตูดเลยครับแก้วตาของเราโชว์ตูดแล้ว อันนี้ก็ปี กว่าแล้วครับหน้าปีกว่ามาหาน้องน้องหลับครับมาหาผู้บ่าวหลับครับ
มาก่อนเพื่อนเลย
มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้เราก็รอซุปเปอร์สตาร์ครับ ดาวมงคลครับผม มากับคุณพ่อสุดหล่อเลยครับวันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ก็สาวแก้วตามารอครับ
เศร้าไปห้องคู่กูโก้ไป FC มาบ่ห้องเมียห้องหาเมีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามื้อเช้า FC เพิ่นมา เราจอดรถไว้อยู่นั่นน่ะเพิ่นบ่กล้าเข้ามา
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยลูกสาวเจ้าดึงเรียนทบปุ๋ยแล้วนั่น คน
ลุง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับหรือยังดาว
เปิดสตาร์มาแล้ว
ทำอะไรน้องพังฮะ
สวัสดีครับก่อนลูก
ทำอะไรน้องพังไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ
เฮ้ยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
ผมไม่ได้ทำ
งาผมทำครับตัวผมไม่ได้ทำ
ได้ไหมดาวผมไม่ได้ทำใช่ไหมลูกเฮ้ย
มาแล้ว
เราเนี่ยไม่ได้
วันนี้แม่สีมี
มาแล้วครับมีอะไรครับ
น้องดาวมาด่วนเลย
มาแล้ว
โอ้มี
เดี๋ยวมาถามยายสีใส่ยายสีไปไหน
ไปแล้วครับไปแล้ว
ลายกล้องแตก
ไปแล้ว
แบบไหนทำไม FC บอกลายกล้องแตก
ไปแล้ว
อู้ไปดูแก้วตาไปดูแก้วตา
แก้วตาจอมปวด
เอา ช้างน้อยหลุดครับหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วเอา
มา
เบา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  ไปแล้วครับเฮ้ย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  เกิดความวุ่นวายแล้วครับ เกิดความวุ่นวายแล้วแก้วตาหลุดออกจากคอแม่แล้วครับ เอา ต้อนรับโอ้ยไปไปไปแล้วบุญ
ดื้อกับดื้อไปน้ำกันละหุ่น
รวมแก๊งครับวันนี้ ไปแล้วบุญ
ทักกว่าน้องมิ่งเด้อค่ะ
ดูครับ
ถ่ายเลย
ขึ้นไปแล้ว
เฮียตื่นแล้วครับ ไอ้เฮียตื่นแล้วนะ
มาแล้ววันนี้ วุ่นวายกันทั้งบ้านเลยครับวันนี้ครับ
วันนี้พี่เมฆไม่มาซ่าเลยแก้วตา
วันนี้ซุปเปอร์สตาร์ เราซุปเปอร์สตาร์มาครับ วันนี้เราซุปเปอร์สตาร์มา
ยังไม่ถึงวันงานวันที่
ดูครับ
ยังไม่ถึงวันงานวันที่ 4นะคะถ้าสี่จะป่วนกว่านี้นะคะเพราะว่าช้างเยอะ
เอาน้องดาวมาอะไร
มาเอาอะไรคะ บอกให้มา
เอา
เอาเปาจากแม่นิต้าจาก
อังเปาครับผมจากคุณแม่นิต้าจากอเมริกาครับ
ครับก่อนลูก
เอาครับสวยๆครับสวย
เอาครับครับครับเอาครับ ครับก่อนเร็ว
เอาครับ
เอา บังกล้องมา
เอา
พ่อใหญ่พี่ว่าบังกล้องเหมือนกัน
ก็ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองนะคะร่ำรวยสุขภาพร่างกาย
ดูครับโอ้โหเก่งมากเลยครับซุปเปอร์ดาวของเรานี่ซุปเปอร์สตาร์ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอด
ก็อย่าลืมนะคะแม่ FC ทุกคนวันที่ 4เราจะไปทอดกฐินอยู่ที่วัดป่าเจียงนะคะไปร่วมกับหนูดาว
ทอดกฐิน
หลายเชือกค่ะ
กองกฐินตั้งที่ไหนครับกองกฐินน่ะ
บ้านน้องดาวค่ะ
อันนี้อันนี้จ่าย FC
เจ้าภาพเนาะเจ้าภาพบ้านน้องดาวเนาะ
จาก
อเมริกาครับ คุณแม่นิต้าครับ
แม่นิต้า
คุณแม่นิต้า
เสวิกุลครับ
อันนี้ครับผมขอไว้พรตอนนี้เนาะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ชมไลฟ์สดผมในตอนนี้ก็คุณแม่อะไรนะ
นิต้า
วันนี้เราก็ไลฟ์สดด้วยนะครับ
บุญที่ท่านส่งมาให้กับผู้ป่วยช้างขอให้บุญที่ท่านส่งมาให้จำนวนนี้ขอให้เพิ่มคูณร้อย
พังบ้านเลยครับ
ไปตลอดนะครับแล้วก็อายุ100 ปี
เราไปดูเสี่ยมิ่ง นี่ก็มาดูเสี่ยมิ่งครับ ดูอาการตื่นขึ้นมา ขี้เศร้าครับยังสงสัยอยู่ว่า เกิดเรื่องอะไรคนทำไมมาเยอะจังหน้าบ้านครับ ยังสงสัยอยู่ครับ ดูครับ นี้ก็มอบให้คุณแม่หางดีกับเสี่ยมิ่งมงคลของเราด้วยนะครับ ผม ดูคุณตาพี่ครับ ดูครับ ครับผม
ไม่รู้ใครจะไปก่อนกันนะครับเนี่ยหันหน้ามาเลยครับ
ครับผม
คุณพ่อดาวเนี่ย
ขอบคุณครับผม
เอาน้องลงดี
ก่อนอื่นก็ อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดลูกกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมต้องขอลากันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ